มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก อย่าหวั่นกับภาระหนัก เพราะการปลูกผักมีประโยชน์มากมาย ปลูกผักปลูกผักมีประโยชน์มากมาย
สวัสดีครับ
ฉันนางเพียรทองพักคีรีนะคะ อยู่บ้านหมู่9ตำบลคลองปูนบ้านหนองเสม็ดแดงค่ะ
ครับผม นายสมชายปักคีรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลคลองปูนครับ
ปลูกผักสวนครัว กันทุกบ้านนะคะ มีพริก มีมะเขือ มีถั่วค้าง มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีชะอม มีหลาย ๆ อย่างค่ะ
มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก วันนี้เราปลูกแปลงรัก ปลูกความฮัก ปลูกสามัคคี มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก อย่าหวั่นกับภาระหนัก เพราะการปลูกผักมีประโยชน์มากมาย ออกกำลังกายแบบชีวิตพอเพียง เพียงพอพอเพียงเพียงพอและพอเพียง
กินมากเหลือก็ไปขาย หรือขายก็แจกเพื่อนบ้านมั่งค่ะ
ครับต่อจาก ที่ชาวบ้านได้ปลูกเป็นในครัวเรือนแล้วต่อไปเราก็จะมี เส้นทางที่เป็นเส้นทาง ภายในหมู่บ้านที่ว่าเราจะปลูกผักเพื่อให้ชาวบ้านเราได้ กินผักปลอดสารพิษ โดยใช้พื้นที่สาธารณะริมข้างทาง จะเป็นการปลูกแคกับสะเดา นะครับ ตลอดเส้นทางประมาณสัก 1 กิโล นะครับ เพื่อ ให้ชาวบ้านเราได้รับผลประโยชน์จาก การที่เราปลูกผักปลอดสารพิษ แล้วก็ได้รับ ผักปลอดสารพิษในการ ประกอบอาหารในครัวเรือน
มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก อย่าหวั่นกับภาระหนัก เพราะการปลูกผักมีประโยชน์มากมาย ออกกำลังกายแบบชีวิตพอเพียง เพียงพอพอเพียงเพียงพอและพอเพียง
ผมได้บอกไปยาวประมาณ 1 กิโลสองข้างทางนะครับ ที่ตามที่เราจะ ปลูกแคแล้วก็สะเดาเพื่อให้พี่น้องเราชาวบ้านหนองเสม็ดแดงได้รับ ไป ใช้ในการประกอบอาหารนะครับ อันนี้คือเส้นทางที่เราจะดำเนินการครับผม